อืม
นี่คือบรรยากาศในวัดป่าอัมพวันนะคะ ทางเข้านะคะ อันนี้ โอ้ร่มรื่นมากค่ะ ที่นี่มีทั้งเขามีทั้งน้ำนะ สำหรับคนจะมาวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ที่นี่คืออยู่ชลบุรีนะคะ แต่เราได้อยู่บนเขาชลบุรีด้วยนี่
เบี่ยงขวาเล็กน้อย อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
โอ้เขาก็มีคนมา
ใช่ คนมาวิปัสสนากรรมฐานกันนี่แม่
อ๋อ
วางแล้วเบา เอาแล้วหนัก อาจจะมาเจอที่จอดกันแล้วตรงนี้
นี่ไงเนี่ย ตรงนี้ก็จอดได้ คนเขาก็ดันด้นมากัน
ก็เพราะว่ามาวิปัสสนากันแม่มาหาที่สงบ
อืม
ใจ
ใช่
ใจมันสำคัญไง แหมจะพาเดินขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ย ไปจิปะ เดินนำไปเลยนะพี่ เขาไปทางไหนอะไปข้างหน้าเหรอ อ๋อ ต้องขึ้นไปตรงนั้นเหรอ เออไปไปไป ไปสิปะเออ วันนี้เราจะมีพี่ไกด์นะคะ
นี่มีหมานำ
พี่ไกด์พี่ไกด์เขาเป็นพี่ไกด์นะ พี่ไกด์เดี๋ยวจะนำขึ้นไป เอาพี่ไกด์นำขึ้นไปหน่อยเร็ว ไปทางไหนลูก วันนี้พี่ไกด์พาเดิน โอเค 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 ตรงนี้เหรอ โอ้ มีความร่มรื่นมากๆเลย ที่วัดนะคะจะมีการวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยแค่1วันเท่านั้นก็คือจะเป็นวันพระนะคะ วันไหนเป็นวันพระนะคะก็มาแล้วก็มาติดต่อได้เลยค่ะก็คือวันพระแล้วนอน1คืนนะคะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือ ลากลับนะคะ และนี่จะเป็นบรรยากาศของที่วัดค่ะ